สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้นะครับพี่หาวต้อง ขออภัยก่อนอย่างแรกเลยนะครับ ต้องขออภัยทุกคนเลยนะครับ ที่ในตอนที่แล้วเนี่ยพี่หาวอธิบายเรื่อง Auto Mask ใน Lightroom เนี่ยผิดไปนะครับพี่หาว เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า Auto Mask คือตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้อง Nitipoom เนี่ยนะครับมาบอกพี่หาวบอกว่า พี่หาวครับ Auto Mask ใน Brush Function เนี่ยเหมือนกับ Edge Detection ใน Aperture ไม่ได้เหมือนกับ เป็นตัวบอกว่า brush เนี่ยอยู่ไปแล้วตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพี่หาวทดลองดูแล้วใช่อย่างที่น้อง Nitipoom บอกจริงๆนะครับ พี่หาวก็เลยต้องขอมาแก้ไข แล้วก็มาขออธิบายนะครับ Auto Mask ให้ทุกคนได้เคลียร์กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ต้องขอขอบคุณน้อง Nitipoom นะครับมากๆเลยที่ช่วยแจ้งมา แล้วก็ ถ้าใครนะครับเห็นว่าตรงไหนที่พี่หาวพูดผิดหรือเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แจ้งเข้ามาได้เช่นกันนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับพี่หาวพี่หาวจะได้มาแก้ไขให้นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวพี่หาว ขอปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณน้อง Nitipoom อีกครั้งอ่ะทีนี้เรามาดู Auto Mask ของเรากันว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าพี่หาวใช้ brush นะตรงนี้นะครับ ตรง brush เนี่ยจะมีข้างล่างเนี่ยนะครับที่เขียนว่า auto mask อยู่เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าพี่หาวไม่เช็คมันก่อน แล้วพี่หาวลองปรับ exposure ไปเยอะๆนะแล้วพี่หาวจะระบายนะครับ ระบาย พี่หาวจะระบายที่ฉากตรงนี้นะพี่หาวเอาจุด เครื่องหมายบวกบวกตรงกลางเนี่ยนะครับ ไม่ใช่บวกนะครับ บวกนะบวกตรงกลางเนี่ยนะครับ คลิกลงไปตรงสีขาวนี้ จะเห็นว่านะครับ มันจะพยายามที่จะระบายตรงสีขาวเนี่ย นะให้มันสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเอาเมาส์ไปวางใกล้ๆตรงนี้ พวกหมวกพวกอะไรมันถูกกินไปด้วยเห็นไหม เนี่ยบริเวณเสื้อก็ถูกทำให้สว่างจาก exposure ขึ้นอ่ะพี่เอาเลื่อนอีกทีหนึ่งก็ได้ให้เห็น นะครับ เห็นไหมครับ มันกินเข้าไปหมดเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ safe สำหรับเรา เราต้องค่อยๆทำใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราพี่เอาติ๊กตรงนี้ออกไป แล้วพี่เอา delete มันนิดนึงนะครับ พี่เอาเลือกที่ auto mask นะครับ พี่เอาทำให้ดูนะครับ พี่เอาเช็คที่ auto mask นะ exposure อะไรก็ยังเท่าเดิมนะครับแล้วพี่เอาก็ คลิกไปที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ เวลาที่พี่หาวระบายไปเนี่ย บริเวณที่สีที่มันไม่ใกล้เคียงกับหมวกนะครับ ไอ้โทษที สีที่มันไม่ใกล้เคียงกับผนังเนี่ย มันจะไม่ถูก ทำงานนะครับ เหมือนกับว่า Lightroom เนี่ยมันจะอ้างอิงจุดแรกที่เราคลิกลงไปนะครับ ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยสีประมาณไหนนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราระบายเนี่ยมันก็จะ ป้องกันให้นะครับว่าให้อยู่ในขอบเขตสีนี้เท่านั้นนะฝั่งนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ไปกินตรงหมวก ไม่กินตรงเสื้อนะครับ ในสีที่มันไม่ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย แต่ถ้าพี่หาวนะครับ เลื่อนเข้าไปในนี้พอดีปุ๊บเดี๋ยวเห็นเลยถ้าเลื่อนเข้าไปนี้มันจะอ้างอิงจุดใหม่นะ เห็นไหมมันจะอ้างอิงจุดใหม่ แต่ถ้าเรายังอยู่ข้างนอกมันจะไม่กินเหมือนตอนที่ไม่ได้เช็ค auto mask ไว้นะอันนี้พอเข้าใจนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่หาว undo นิดนึงนะครับโอเคนะ ทีนี้ มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เวลาที่พี่หาวเอาเมาส์ไปวางนี้ เราจะเห็นนะครับว่าตรงไหนที่เราได้ถูกระบายตรงไหนที่รูปถูกระบายไปบ้างนะครับ แต่พี่หาวอยากจะให้สังเกตตรงบริเวณดวงตาเห็นไหมครับมันเป็นสีขาว แสดงว่าไอ้ brush เนี่ยมันกระโดดข้ามได้ แม้ว่ามันจะเป็น auto mask เพราะว่าอะไรครับบริเวณดวงตาตอนแรกเนี่ยนะครับตาสีขาวๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยสีมันใกล้เคียงกับตรงนี้ไงเวลาที่เราระบายไปเนี่ยนะครับพี่หาวระบายไปเนี่ยเห็นไหมครับขอบเขตของ brush เนี่ยมันไปกระทบด้วย มัน ครอบคลุมเข้าไปถึง มันก็เลยไป ปรับที่ดวงตาด้วย เวลาที่เราเลือก exposure นะครับ เลือก exposure เนี่ยนะพี่หาวคลิกนี้ก่อนเราเลือก exposure เนี่ยครับขึ้นไป ตาก็จะสว่าง ตาก็จะมืดด้วย มันจะข้ามได้นะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตัว auto mask เนี่ยมันจะ ทำงานนะครับ ก็คือมันจะอ้างอิงที่สีเป็นหลักนะครับ แล้วมันก็กระโดดข้ามได้อะไรได้ แต่ว่าถ้าสีที่ใกล้เคียงกันที่อยู่แตกต่างกัน มันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตรงนี้นิดนึงอ่ะ โอเค อันนี้พี่หาวก็อธิบายเรื่อง auto mask ให้ฟังนะครับ ทีนี้ ก็สุดท้ายก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่หาวจะไปทำลิงก์จาก คลิปที่แล้วมาที่คลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่า auto mask จริงๆ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายขอขอบคุณน้อง Nitipoom นะครับที่แจ้งเข้ามา โอเคครับ เดี๋ยว ไว้ตอนหน้ามาดูกันว่าจะมีอะไรต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ